ครับสวัสดีครับ ช่องบักสิเด๋อรัตนบุรีนะครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ถนนบางบอนนะครับเอกชัยบางบอน แผงพระเยอะเลยครับ ด้านนี้เป็น ร้าน อัดใส่กรอบพระนะครับคุณลำใย
ไม่เล่นโกเรากำลังไม่มีเงินใช้
ตลับธรรมดายี่สิบห้าบาทตลับไทยห้าสิบบาทตลับเงินผสมร้อยหนึ่ง
เดี๋ยววันที่ยี่แปดนี้เราไปนะ
อ๋ออันนี้ร้อยหนึ่งครับ แบบนี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง แบบนี้ยี่สิบห้าบาท
ไม่ได้ไปไหนหรอก
ไม่มีลายยี่สิบห้าบาทนะครับ แบบมีลายห้าสิบบาท แบบ ใส่พระโบราณก็แปดสิบบาทหกสิบบาทนะครับมีลายแปดสิบไม่มีลายหกสิบ มีปลอกตะกรุด
เขากำลัง ยังเสียอกเสียใจเราไม่รบกวนเขาหรอก
เลยติดราคานะครับ
บอกเอาตามสบายให้เขา สบายใจหรือ
นี่ครับ
ให้เขาสบายใจแล้วก็ค่อยมาก็ได้ไม่มาก็ไม่เป็นไรโทรคุยโทรคุย
นี้ ใส่กรอบเสร็จแล้ว
หมดเวรหมดกรรมกันแล้วก็
อ๋อ
ที่เป็นความคิดอย่างนั้นจะเราจะได้สบายใจ
โอเค นี่สแตนเลสสแตนเลสกี่บาทนี่ยี่สิบห้าบาทป่ะ
ยี่ห้าค่ะยี่ห้า
ไม่มีลายโอ้
ถ้ามีลายอยู่ทางหนังนู้นมัน
อ๋อ
ห้าสิบบาทถ้าอย่างเงี้ยร้อยหนึ่ง
นี่กำลังใส่ให้ลูกค้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
บาทโอ้ขึ้นหลายเด้
สองพันโล
องค์ยี่สิบห้าบาทป่ะเนี่ย
ยี่ห้า
ร้านเปิดทุกวันนะครับ
ทุกวัน
โอ้ ขอดูหน่อยนะ เป็นพระสมเด็จ ใส่กันแบบสดๆเลยนะครับ มีเชือกนะครับเชือก นี่ยี่สิบบาท นี่สามร้อย ทองเลเซอร์ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็มี นี่แปดสิบบาท อ๋อทองเลเซอร์ร้อยหนึ่ง
เลเซอร์สามร้อย
สามร้อยเปล่า
ถ้าทองไมคอนอ่ะร้อยหนึ่ง
อ๋อทองไมคอนร้อยหนึ่งทองเลเซอร์สามร้อย
เลเซอร์มัน
อ่า
เลเซอร์มันไม่ลอก
เซอร์มันไม่ลอก วันหนึ่งใส่กี่องค์วันหนึ่งเนี่ย
โอ้แล้วแต่หลายหลายก็มี
เป็น
มันนับ
พันองค์เลยเหรอ
อันนี้มันออเดอร์เขาสองพันองค์
สองพันองค์ กี่วันเสร็จสองพันองค์เนี่ย
วันสองวัน
วันสองวัน <laughs> ร้านตลับพระคุณลำไยอ่ะเจ๊ลำไยอ่ะ
มีหลายราคา
มีหลายราคา มันก็แผงพระนะครับ มันก็แผงพระ แผงพระเพียบไปนะครับ